โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Helltaker เกมนี้ผมไม่ได้รู้จักด้วยตัวผมเองนะ มีคนดูแนะนำมาคนนั้นคือคุณเบสนะฮะ ต้องขอขอบคุณจริงๆ และต้องขออภัยที่ ล่าช้ามาถึงตอนนี้ จริงๆเขา request มาเป็นเดือนแล้ว <laughs> มาตอนนี้ทุกอย่างนิ่งแล้ว มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาเจอว่าตัวเรานั้นอยู่ท่ามกลาง The Void ก็คือความมืดมิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะฮะ เบลเซบับ นี่คือเบลเซบับเหรอ โอ้ สวัสดีเจ้าหนู ไม่ต้องสนใจข้าหรอก ข้าก็แค่เป็นไอ้แก่เบลเซบับเนี่ยเอง อ่ะ แล้ว โอเค new game เรื่องราวของ Helltaker เหรอ น่าสนใจ แล้วเจ้า ต้องการผู้บรรยายไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เป็นข้านะ เป็นเกียรติมากๆเลย อ่ะฮะ มีวันหนึ่งที่ฉันได้ตื่นมา และพบว่าความฝันของฉันนั้นคือการมีฮาเร็มที่เต็มไปด้วย demon สาว ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นความฝันที่จะง่ายๆนะ มันต้องแลกมาด้วยชีวิตเลยล่ะ แต่ถ้าเมื่อมันเป็นปีศาจสาวแล้วก็จะราคาเท่าไหร่ก็มา นั่นคือสิ่งที่เขาพูด และเขาก็ลงไปในนรกทันที เอ้า เวน อ๋อ เราคือตัวบนเหรอ นี่แน่ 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 นี่ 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 อ้าว what เอามันเป็นเกม puzzle เหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวขอคิดก่อน โอเค นึกออกละ อ่าฮะ เอาจะถึงอยู่แล้ว นี่ Pandemonica The Child Demon เป็นปีศาจที่เหนื่อยเหรอ
ฉันชื่อว่าเพนเดอโมนิกาเป็น Customer Service ของนรกแห่งนี้ มีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าคะ
บางทีฉันอาจจะ ช่วยอะไรเธอได้หรือเปล่า เพราะมันดูเหนื่อยๆอะ
อุ๊ย เยี่ยมจังเลย น่ารักมากเลยที่เสนออันนี้มาให้ จริงๆก็อยากได้กาแฟอยู่อะนะ ฉันไม่เป็นตัวเองเลย ถ้าเกิดว่าไม่มีมันน่ะ
แล้วจะ โอเค อะไรครับเนี่ย เกมอะไรครับเนี่ยคุณเบส มันจะยังไงวะ เลี้ยวปั๊บขึ้น เตะปกปก น่าจะได้อยู่นะ ที่ถึงแล้ว โมเดส The Lustful Demon อุ๊ย ปีศาจไอ้นี่ แห่งราคะ เจ้ากับข้า ตอนนี้เลยไหมล่ะ Deal No question ask อ่ะ
ใครๆเขาก็พูดอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ สุดท้ายก็หนีไป
อ้าว ไม่มีเวลาแล้ว ยุ่งอยู่กับการ อะไรนะ จีบสาวเหรอ อ๋อ ฮาเร็มปีศาจงั้นเหรอ เจ้านี่มันโง่จริงๆเลยอะพวกเขาจะต้องฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆแน่เลย ฉันต้องไปเห็นด้วยตาตัวเองซะละ What นี่มันเกมอะไรเนี่ย กุญแจอยู่ล่าง ถ้าไปทางเนี้ย เอ้า มาทางนี้ไม่ได้ อันนี้แม่งไม่ได้ใหญ่เลย เนี่ยไม่ได้ สิ่งที่น่าจะได้คืออันนี้ ไม่ได้หนักกว่าเดิมอีก เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เพราะงั้นต้องโดนง่ำให้น้อยที่สุด โอเค ไงล่ะ เซอร์เบรัส เอ้า อันนี้มันหมาสามหัวไม่ใช่เหรอ เจ้ามนุษย์ เป็นมนุษย์จริงเหรอ พาเราไปด้วยนะ เอา มันง่ายเกินไป คือมีคำถามนะ เราต้องการมนุษย์ออกไปจากประตูนี่ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นชิ้นเดียวกันก็ได้นะ เอ้า มีคำถามไม่ได้เลย ดีล โอเค ไม่มีคำถามจะถาม มา เย้ เราได้ไปโลกมนุษย์กันแล้ว โอ้ ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย มีกุญแจอยู่ด้านบน มี23ต้องลองก่อนแฮะ อันนี้ เนี่ย แล้วก็ติด นี่ไง ติด เยี่ยม มีไอ้โง่เข้ามาอีกแล้ว ไม่เคยเห็นหน้าโง่ๆอย่างเจ้ามาก่อนเลย อยากจะเล่นอะไรดีล่ะ ก็อยากจะเล่นกับเธอยังไงล่ะ นี่เหรอ อ่ะฮะ success อย่าง Video เกมไหมทำไมจะไม่ล่ะ ก็ตราบใดที่ยังเป็น turn-based อะนะ โอเค แต่ผมไม่ได้กล่องทองอะมันเอาไงวะนะ แค่จิ้มจึกเขาให้ อ่ะ เอาใหม่ เตะนี่ก็ได้ Yeah โยโอ้เป็น bitch demon ปีศาจเคอรี่แอดราดาโย ฉันได้ยินว่านายจะสร้างฮาเร็มเหรอ เอาด้วยดิ เอาดิ มีความรู้สึกว่าฉันจะต้องเสียดายทีหลังแน่ๆเลย แย่จังเลย ฉันไปอยู่ดีนั่นแหละ เอาเลย พยายามหยุดฉันสิ เอาเป็น bitching จริงๆด้วย อ้าวตัน ชิบหาย อือฮึ โอเค ผ่าน yes อาซาเซล โอ้ คนนี้คืออาซาเซลเป็น angel โอ้ โอ้ my heaven ทำไมมนุษย์ถึงมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ยในนรกเนี่ยฮะ ไม่ปกติแล้วนะ Look for demon ไง โอ้ เจ้าด้วยเหรอ ให้เดานะคือ เป็น thesis ของ บาปเนี่ยเหรอ หรือว่า demonology เราไปเรียนด้วยกันไหมอ้าว แล้วมันเป็นเทวดาไม่ใช่เหรออาซาเซล นี่เนี่ย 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 เอาไม่พอ อันนี้เตะขึ้นไปก่อน นี้เตะมาตรงนี้ เตะขึ้นไป แล้วเดี๋ยวค่อยมาเลื่อนอีกทีนึง แล้วก็เตะทีนึง มา เออ เออ ไอ้เหี้ยนิดเดียวเลยอันเดียวอะไรวะ พอจะนึกออกแล้ว อันนี้เหรอ นี่เตะไปก่อนแล้ว ฮึบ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  ฮึบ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  นี่ไง Justice ปีศาจเท่โยนี่เพิ่งจะแก้ puzzle ได้ใช่ไหมนั่นโคตรเท่เลย มันก็เจ๋งดีนะ มาจอยฮาเลมไหมล่ะเอ้ยได้เหรอวะถามอย่างนี้ได้เหรอ เอาได้ <laughs> ไม่ต้องถามอ่ะฉันไม่เคยพลาดปาร์ตี้อยู่แล้วอ้าวเยี่ยม Helltaker อันนี้อะไรเนี่ยนี่แน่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 อ้าว <laughs> แซงคิวเฉยเลย อันนี้ใครอะ ลูซิเฟอร์ CEO ของที่นี่ ในที่สุดเราก็ได้เจอกันแล้วนะ นี่ผ่านบทพิสูจน์มาหมดเลยนะเนี่ย ส่งวิญญาณให้ฉันซะสิเดี๋ยวจะทำให้เป็นทาสที่มีคุณค่าให้เอง ไม่อะไปจอยฮาเลมกันดีกว่า นี่พยายามจะชวนเหรอ นี่แกคิดว่าแกจะควบคุมพวกปีศาจนั้นได้หรือไงก็ทำกาแฟให้ได้นะแล้วมี turn-based strategy แล้วก็ช็อกโกแลตแพนเค้กด้วยเอาปะล่ะจริงดิมันซื้อฉันด้วยแพนเค้กด้วยนะ โอเคได้อ้าวแพนเค้กมันขนาดนั้นเลยเหรอนี่โน้มน้าวฉันสำเร็จนะเนี่ยทีนี้ก็ ฮาเลมนั่นต้องพิสูจน์นะว่ามันสนุกจริงๆนะ เดี๋ยวก็รู้ ไปทำอะไรในฮาเลมอ่ะไม่เข้าใจเลย อันนี้คือออกใช่ไหม เตะไปนี่ เตะไปนี่ เตะไปนี่เอ้า โอเคโอเคเข้าใจแล้ว ไม่ถึง เพราะไม่ได้ลด move ถ้าอยากจะลด move อ๋อรู้ละ เราก็เตะก่อนดิ ถูกไหม นี่ไง เนี่ยผลักลงมา ขึ้น เนี่ยได้ yes นี่คิดว่าจะแค่เดินออกไปได้อย่างนั้นเหรอเสียงใครอะ หลังจากที่ทำมาเนี่ยนะ ฮะ มันรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ตายเป็นพันๆครั้ง ไฟที่อยู่ข้างในตัวมันก็คงจะลดลง แต่นี่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันเจอแกแล้วไอ้ผู้บุกรุก อย่าเพิ่งมาตายตอนนี้ล่ะ เรานั้นยังจะต้องใช้เวลาร่วมกันอีกนะทั้งแกและฉันเนี่ย ใครอะ Judgment the High Prosecutor แบบเป็น ผู้ลงทันสูงสุดงี้ป่ะ จงตื่นขึ้นมาไอ้เจ้าเครื่อง Sin Machine ความทรมานกำลังจะเกิดขึ้นอ่ะฮะ อ้าวมีบอสด้วยเหรอ แค่เนี้ยนะ โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหตาไวมากตาไวสุดๆอะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ โอ้ อะไรอะ อ๋อเตะเหรอ อ่ะฮะ แล้ว ชอบไหมล่ะเครื่องไอเครื่องเอาไอเนี่ยเหรอไอ Sin Machine คือไอที่เราเล่นสู้กับบอสเนี่ยนะอ่ะฮะ ยอมแพ้แล้วปล่อยให้ข้ากินเจ้าซะดีๆโอ้ไม่ อย่ายอมแพ้ พาเราออกไปด้วย <laughs> ฉันกำลังตามหากาแฟอยู่นะ ทิ้งความหวังนั่นซะชะตาของเขาน่ะถูกผนึกแล้วล่ะโอ้โหโคตรเท่ Judgment คือว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยอาจจะยังไม่รู้นะแต่เขาเป็นของฉันแล้วฉะนั้นอย่าทำร้ายเขาได้ไหม เงียบนะฉันขอทำงานของฉันก็เท่านั้น อะไรอ่ะกูต้องหลบอะไรปะเนี่ย แค่เนี้ย ไม่เห็นยาก เริ่มยากละ ไม่ถนัดเลยเกมอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยเยอะไปเยอะไปเยอะไป เยอะไปเยอะไปเยอะไป โอเคเอ้า มีดักด้วย เย้ ไงพอไม่พูดใช้สมาธิเต็มๆก็ชนะเนี่ย ไอโซ่พวกนั้น มันผูกไว้กับบางสิ่งที่นำพาแกมาที่นี่ ก็คืออีโก้ของเจ้าความตะกระของเจ้า และความอยากของเจ้า เจ้าน่ะเป็นผู้ที่ทำให้ตัวเองทรมานยังไงล่ะ พอฉันสั่งให้พอได้เท่านี้ โอ้ไม่มีคำสั่งอะไรมาอยู่เหนือการลงโทษทั้งนั้นโอ้โห เอาเลยเอาเลยเอาเลยลงโทษไปเลย ใช่ขอละโจมตีต่อไปนะ <laughs> ก็คงจะ A+ เลยล่ะ <laughs> บ้า ฉันควรจะเป็น ราชินีของที่นี่สิทำไมไม่มีใครฟังฉันเลยอ่ะ <laughs> เป็นลูซิเฟอร์จริงปะเนี่ย โอ้โหมันมาด้วยกันหมดเลย โอ้ย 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 เอากดขึ้นไม่ทัน โคตรบ้า AK ยังไงล่ะ นี่คิดว่าจะหนีจากบ่วงนี่ได้เหรอ โอ้โหมีเหรอเจ้าควรรู้นะว่าความหวังน่ะจะนำไปสู่ความสิ้นหวังและบ่วงแห่งความสิ้นหวังเนี่ยก็สุดยอดที่สุดเธอจะต้องโดนสาปมาลิงกาเธอเพิ่งเจอพวกเราและเขาก็ทำสำเร็จคือว่านะเขาจะเล่นเนโคโปลิสด้วยล่ะฉันควรเก็บเขาไว้คนเดียวนะใช่ จงเสียใจกับทุกสิ่งที่แกทำเถอะ นี่ โกหกมันไม่ได้ช่วยทำให้เจ้าหนีออกจากชะตานั้นได้หรอกนะชอบกรงเล็บนั้นเหมือนกันนะ เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรออ้าวเริ่มเขินแล้วอ่ะ ขอบคุณนะ ว่างั้น <laughs> โอ้กลับมาที่ทรมานเหมือนเดิมเอาอะไรวะเนี่ยอุตส่าห์ชมแล้วนะ นี่คือการ หลบไปจีบไป เพื่อที่จะทำฮาเลม เพราะว่าผมยาวก็เลยต้องทำก็เลยต้องเล็ม มึงก็เร็วไป โอ้โห จะได้อยู่แล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวอันเดียว เย้ มีอะไรจะพูดอีกไหมก่อนที่จะเจอความเจ็บปวดของจริง อุ้ยสิ่งที่แบบ regret ที่สุดคือไม่ได้เจอเธอเร็วกว่านี้อะปากหวานอะ เลิกจีบสักที แกทำให้งานข้ามันยากขึ้นได้บอกหรือยังว่าชอบผมมาขนาดไหนนะ ฉันไม่อยากทำอย่างนี้เลยแต่ว่า <laughs> ไม่มีอะไรมา หยุดแกได้ ยังไงก็ตาม ขอเลื่อนการทรมานนี้ไปอีกสักปีแล้วกัน <laughs> ถ้าจะออกไปก็อย่ากลับมาอีกแล้วกัน ชะตาของเรานั้นมีแค่อย่างเดียวฉันจะฆ่าแกแกจะต้องทรมานแต่นั่นมันไม่ใช่วันนี้ ถ้างั้นก็พิจารณาซะว่าแกโชคดีขนาดไหนแล้วออกไปจากสายตาฉันซะ บอกว่าให้ออกไปไงไปได้แล้ว ฮะอยากจะให้ไปร่วมฮาเลมด้วยเหรอ อย่ามาทำให้ขำนะ อยากจะแชร์ เขาเรียกอยากจะอยู่ร่วมกันชายคาเดียวกันเหรอแต่เมื่อกี้ข้าเพิ่งพยายามจะฆ่าเจ้าไปนะ เชื่อฉันสิฉันมีแย่กว่านี้ในฮาเลมแล้วล่ะนี่ จริงอะเอาจริงดิ บางทีข้าอาจจะ ลองดูก็ได้นะ <laughs> ได้อีกหนึ่งแล้วแม่งจีบทั้งเฮลจริงๆ ทีนี้ การเดินทางของเจ้าก็มาถึงจุดจบ เจ้าได้ ผู้หญิงจาก นรกมาเป็นที่เรียบร้อย และได้รู้จักในนาม Helltaker แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันเต็มไปด้วยความทรมาน แต่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความทรมานนั้นมันก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่บางทีเราก็ควรจะมีความสุขกับตอนที่เราสนุกนะ อ้าว แล้วตัวเราอยู่ไหนอ๋อตัวเราอยู่นี่ โอ้นี่ลูซิเฟอร์ อันนี้คือแพนเค้กอีกอันนึงใช่ไหม อร่อยซาตาน <laughs> ชอบแม่งมีไอ้ตรงไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะผ้ากันเปื้อนซาตานขอบคุณที่ช่วยนะ ไม่ต้องบอกหรอกฉันทำไปนิดเดียวเองฉันต้องบอกว่าฉันไม่รู้เลยว่าทำไมเจ้าถึงทำมันได้อร่อยขนาดเนี้ย แล้วท่าทางที่หมุนบนอากาศนั่นอีกหรือว่าใส่เวทมนต์เข้าไป ประสบการณ์น่ะ โอเคงั้นเอาแพนเค้กให้ทุกคนเถอะโอเค แพนเค้ก เอาไหม อ่านอะไรอยู่ romantic comedy เหรอ ไม่เคยได้ยินคำว่า romance มาก่อนเลยมันน่ารักมากๆเลยแหละ บางที ฉันน่าจะทำอะไรผิดไปมาตลอดเลยเนี่ยอยากจะไปเดทไหมล่ะ ฉันรู้มาตลอดเลยว่านายมันทะลึ่งเอ๊ะ โอเค อ่ะแพนเค้ก เยี่ยมไปเลย ฉันมีคำถามนะ ว่ามา ผู้หญิงบอกว่าเจ้าไม่เคยที่จะถอดแว่นเลยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ งั้นฉันก็จะถามกลับเหมือนกัน โอ้ใช่เหรอเพราะว่าฉันตาบอดนะ นั่นคือเรื่องของฉันจะแชร์เรื่องเจ้าไหมล่ะ สักวันหนึ่งนะ เอาเถอะน่าเจ้าเด็กผู้หญิงคนนั้นมันลงพนันไว้แล้วด้วยนะ ฉันเสีย10 บาทถ้าเกิดว่านายไม่มีสายตายิงเลเซอร์มึงเสียแล้วแหละ10 บาทอะ แพนเค้กกับกาแฟ กาแฟ ปีศาจที่เหน็ดเหนื่อยไม่มีอีกต่อไปแล้ว ไอ้นั่นมันเข้มเกินไปเหรอ เปล่าก็กำลังดีเลยรอบนี้กรองได้ดีเลยนะพยายามต่อไปนะนายอาจจะรอดวันหนึ่งที่นิ้วหักก็ได้โอเค แต่ว่าจะทำสัวๆไปก็ได้นะ โรงพยาบาลแถวนี้ก็น่าจะมีอยู่อะอันต่อไป 5:15 ใช่ไหม double espresso เนอะ มันเป็นหน้าที่เจ้านะที่ต้องจำนะไม่ใช่ของข้า อันนี้ก็ใช้เป็นทาสเลย แพนเค้กวิมมันเยอะจังวะ รู้ไหมเนี่ยว่ามันยากขนาดไหนกว่าจะ หาเกม turn-based ใหม่เพื่อมาเล่นเนี่ย นี่ก็หาเกือบหมดแล้วนะยังไม่มีดีๆเลย ก็ยังไงฉันก็อยากจะเล่นมันอยู่ดีนะ เหมือนกันเลย น่าเศร้าเนาะ มีแอลกอฮอล์เยอะด้วยเอาปะล่ะ <laughs> เล่นไปด้วยกินแอลกอฮอล์ด้วยนะแพนเค้ก ได้เลย เอาแต่ฉันจะขอใช้ไฟหน่อยนะ ห้ามสูบในบ้านเพื่อตบให้ ทำไมจะลงโทษฉันเหรอเอาเลยเอาเลยฉันเป็นเด็กไม่ดีอยู่แล้วนี่ หันตูดมา นี่ชอบใช่ไหมเนี่ยฮะ ไปตายซะไป อุ้ย สวรรค์ นางฟ้าสวรรค์เลยวะ เป็นไง เอ้ยฉันอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ <laughs> ทำไมตายไปไหนกันนะไปโดนอะไรมา ก็เป็นอาทิตย์อะ <laughs> เหมือนกับตลอดไปเลย สิ่งที่ฉันเห็นสิ่งที่ฉันทำ ฉันเขียนลงไปในกระดาษ ไม่มีใครเชื่อแน่เลยอะเพราะมันแบบโคตรจะไม่จริงโอ้ สิ่งที่ฉันรีเสิร์ชมามันก็แค่ผิวๆเท่านั้นอยากจะไปร่วมเรียนกับฉันไหม โอ้แต่เธอเรียนมากเกินไปแล้วนะอ่ะกินแพนเค้กดีกว่า ได้เหรอวะ แพนเค้ก เราทำพลาดไปทำอะไรวะ ไปขู่ข้างบ้านแล้วเหรอ ทำอะไรอะ แล้วทำไมประตูทำไม ตำรวจอยู่หน้าประตู นั่นดิ แพนเค้ก ไอ้เจ้าผู้บุกรุกมีคนมาบุกรุกบ้านเราให้กำจัดไปไหมล่ะ ไม่ต้องเดี๋ยวฉันจัดการเอง ชัวร์เอาเลย ทำไมอะ ตำรวจเปิดประตูไม่เปิดเปิดประตูเดี๋ยวนี้ อ่ะเปิดก็ได้ แพนเค้ก <laughs> เหี้ยเลย ผมอยากให้มันไปอยู่ในหนังสักเรื่องหนึ่งอะแบบ <laughs> ตำรวจแบบ open the fucking door แพนเค้ก <laughs> โอเคขอบคุณแต่ก็มีคำถามนะ และนี่แหละคือเรื่องราวของ Helltaker และเล่าโดยเบลเซบับที่แก่และน่ารัก มันค่อนข้างจะ แปลกๆหน่อยนะฉันรู้ แต่บอกตามตรงมันน่ารังเกียจเลยแหละจริงๆแล้วอะอะไรวะ เรื่องราวแย่ๆอยู่กับคนแย่ๆแต่ว่านะ เจ้าอาจจะสนุกกับมันได้ใช่ไหมล่ะ บางทีอาจจะได้ขำสักครั้งสองครั้ง ก็นะ ขอบคุณ ที่ยังอยู่ฟังเรื่องราวของ แมลงวันแก่นี่ ขอบคุณนะ และเจอกัน จบ โอ้ยจบแล้วเป็นเกมที่เร็วมากเล่นชั่วโมงหนึ่งแบบคิดสดแต่เดี๋ยวพอไปเล่นพอไปทุกคนได้ดูก็น่าจะตัดนั่นแหละโอเคเฮ้ยสนุกมากเลยคุณเบสมันเป็นเกมแบบ puzzle แล้วก็น่ารักดีนะผมว่าแล้วมันมีมุกไอแพนเค้กเนี่ยผมก็ว่าทำไมมันขายสูตรแพนเค้กใน Steam วะตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มอยากจะซื้อสูตรแพนเค้กมาทำกินเองแล้วเนี่ย <laughs> โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบนะถ้าเกิดใครชอบลองเล่นตามได้นะโอเค แต่ถ้าเล่นตามแล้วมันก็จะรู้ไปหมดแล้วสิเนาะ แม่น่าเสียดายจังก็ลองทำเป็นลืมๆแล้วก็เล่นตามแล้วกันโอเคงั้นวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะ สวัสดีครับ